รอกเบส WEEBASS รุ่น CD เป็นรอก 2 ระบบสามารถตกหน้าดินได้และก็ตีเหยื่อปลอมได้ ประกอบด้วยลูกปืนถึง7+1 ใช้ทั้งสาย N และสาย PE ตกได้เลยนะครับทั้ง 2 ตัว ผมจะนำรอกตัวนี้มา test ที่บ่อบึงปราการ ซึ่งมีทั้งสวายและบึกนะครับโดนแดดนี่วาวเลยเห็นนะฮะ เนี่ยปลาดูฮะดูไซส์ สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับวันนี้ผมมีรอกตัวใหม่นะครับจะมาแนะนำให้นานักตกปลาเป็นรอกเบส WEEBASS รุ่น CD มีด้วยกัน2ขนาดนะครับคือเบอร์100อยู่ตรงข้างล่างนี้ครับตัวนี้เบอร์200นะครับรอกตัวนี้มีด้วยกัน2สีนะครับคือสีที่อยู่ข้างหน้าผมนี้เป็นสีม่วงและอีกสีหนึ่งก็เป็นสีน้ำตาลนะครับมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวาไม่ว่าจะเป็น CD 100หรือ CD 200ความพิเศษที่ดีกว่าในรอกทั่วไปก็คือเป็นรอก2ระบบมัน2ระบบยังไงคือสามารถตกหน้าดินได้และก็ตีเหยื่อปลอมได้ตีเหยื่อปลอมมันก็จะตัดระบบนะฮะเวลากด free spool ตัวเกียร์จะไม่วิ่งมีระบบเปิดปิดเสียงอยู่ข้างล่างนี่นะครับนะฮะเวลาตีเหยื่อปลอมกดตัวเกียร์สายจะไม่วิ่งนะครับแต่ถ้าเปิดเสียงปุ๊บนะครับผลักไปข้างหน้า นี่ได้ยินไหมครับจะมีเสียงด้วยนะครับเป็นรอก2ระบบแล้วก็เป็นชุดแต่งเลยนะครับตัวเฟรมนะฮะจะเป็นอลูเลยนะครับแขนแต่งก็เป็นอลูเป็นแขนแต่งทรงโค้งนะครับสไตล์แดกมีระบบติ๊กเสียงตัวถัดไปนะครับ CD 200แต่ตัวเนี้ย แขนน่ะจะไม่ใช่เป็นแขนคู่การตีเหยื่อปลอมเลยไม่เหมาะแขนออกแบบมาเป็นจิ๊กจิ๊กก็คือรอกซึ่งเบอร์200จะมีขนาดใหญ่ขึ้นไปตกปลาหน้าดินได้ไปตกข้างเรือใช้จิ๊กได้นะครับก็เป็นรอก2ระบบเหมือนกันเวลาตีจะตัดสายไปตี scratch ก็ได้นะฮะจะมีปุ่มเปิดปิดเสียงอยู่ข้างล่างนี่เหมือนกันนี่นะครับได้ยินเสียงนะอลังการเลยนะครับรอกตัวนี้ประกอบด้วยลูกปืนถึง7+1 2ตัวนี้อัตราทดจะต่างกันนะฮะตัวเล็กเบอร์100จะอยู่ที่ 5.3 ตัวใหญ่จะอยู่ที่ 4.7 นะฮะใช้ทั้งสาย N และสาย PE ตกได้เลยนะครับทั้ง2ตัวเดี๋ยววันนี้ผมจะนำรอกตัวนี้มา test ที่บ่อบึงปราการเอาเป็นเบอร์200มาจับคู่กับคันตัวนี้นี่คือคัน Fishing ซึ่งจะเป็นคันผลิตออกมาใหม่ในปี 2023 นะครับแล้วสายที่ใส่ก็คือจะเป็นสาย 20 ปอนด์เป็นสายโหลดของแบรนด์ Fishing นะครับสายตัวนี้มีด้วยกัน4สีนะครับก็จะมีสีเหลืองสีเขียวนี่นะครับสีส้มและอีกสีก็คือสีน้ำเงินเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเบอร์200มาตกสวายกับปลาบึกที่บ่อบึงปราการเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ วันนี้เราจะใช้สาย 20 ปอนด์นะครับตกสวายและก็ปลาบึกดูจุสายได้เยอะนะขนาดสายเอ็น20 ปอนด์ยังได้เป็น100 เมตรเลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาผูก line topper นะฮะก็คือเอาสายเอ็นเนี่ยร้อยเข้าไปประมาณ สักนิ้วหนึ่งแล้วจับ line topper มันมีลวดเรารูร้อยอยู่นะฮะแล้วก็ดันขึ้น นะครับ แค่นี้เลยเนี่ยแล้วถ้าแบบลูกทุ่งนะนี่เลยครับ น้ำลายครับแตะรูปฮะรูปที่สายเพื่อให้มีความลื่นเวลาเราลูดลายจะเข้าได้น้ำเปล่าก็ได้แต่อยู่บ่อเนี่ยมาตรฐานครับน้ำลายแล้วก็จับดึงสายเนี่ยจะเข้าไปอยู่ใน PE เลยฮะมันมีความลื่นเพราะเราใช้น้ำลายนี่ครับลาย topper เข้าไปอยู่ ในสายแล้วเห็นไหมครับแล้วเราก็ตั้งระดับเราจะเอาน้ำลึกเท่าไหร่เราก็มาจับดูว่าต้องเอาน้ำลึกประมาณไหนก็เลื่อนไปสมมุติว่าวันนี้ผมจะเอาอยู่ประมาณ 1.20 เมตรก็ประมาณนี้นะฮะรวมทุ่นลอยนะฮะแล้วก็ควรจะร้อยลูกปัดไป ร้อยลูกปัดลูกปัดเล็กก็ได้ฮะไม่ต้องใหญ่มากเพราะลายมันจะได้ไม่ติด ปุ๊บมันจะจุกที่ทุ่นพอดีเห็นไหมฮะจะไปจุกอยู่ที่ทุ่นนะฮะ แล้วก็มาหยิบตะกร้อนะครับที่เราจะใช้เตรียมไว้เลยนี่แล้วก็มาดูทุ่นลอยความยาวของทุ่นลอยที่ผมใช้เนี่ยอยู่ประมาณ3นิ้วนะฮะประมาณ3นิ้วเวลาร้อยทุ่นลอยตีทุ่นสังเกตง่ายคือจะต้องเอาสีแดงขึ้นนะฮะก็เอาสีแดงร้อยเข้าไปเลยเนี่ยร้อยผ่านรู เนี่ยฮะมันก็จะมาติดที่ทุ่นนี่เห็นไหมฮะแล้วก็ร้อยลูกปัดไปอีกสักหนึ่งลูกให้เป็นลูกปัดใหญ่ได้นะฮะนี่ครับร้อยเข้าไป ดูแค่นี้แล้วก็ต่อจากตะกร้อที่เราใช้ตกตัวนี้ผมใช้เป็นตะกร้อวิ่งนะครับลูกหมุน2ทางเพื่อจะได้ง่ายขึ้นแล้วลายของตัวเบ็ดเนี่ยประมาณ 4-5 นิ้วสำหรับบ่อที่ผมตกบึงประการนี้ก็ผูกตะกร้อสำเร็จที่เราผูกเข้าไปเลยการผูกตะกร้อผมจะทบ2เลยนะฮะเพราะสายเป็นสายโหลดมันค่อนข้างเล็กผมจะทบเงื่อนคู่2ชั้นเลยนะฮะ พันเข้าไปอย่างน้อย4รอบด้วยกันนะฮะเป็นเงื่อนคู่แล้วก็ร้อยนะฮะ ร้อยเข้าไปตรงแกนที่เรามาจับตรงนี้แล้วก็ วนกลับมาเข้าล็อกตรงนี้ นี่คือวิธีการผูกนะครับ แล้วก็เก็บปลาย นี่คือชุดตกสวายโดยใช้ทุ่นจากลายจนถึงตัวเบ็ดเนี่ยผมใช้อยู่ที่ประมาณ 1.20 เมตรของความลึกจากผิวน้ำนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับว่าจะได้ปลาสวายไซส์กิโลครับ เดี๋ยวเรามาลองตีทุ่นลอยนะฮะบางคนถามว่าอ้าวแล้วตกแบบจมแบบลอยต่างกันยังไงแบบลอยเนี่ยเราเห็นปลาที่ขึ้นผิวน้ำโฉบเหยื่อกันเยอะแยะเยอะแยะเราก็ต้องตีแบบลอยแต่ถ้าไม่ผิวน้ำเงียบไม่มีปลาเลยบางทีปลาอยู่ข้างใต้อยู่หน้าดินเราก็ต้องตีแบบจมเพื่อให้ปลากินหน้าดินวันนี้ตีทุ่นลอยเพราะปลาขึ้นผิวน้ำเยอะมากนะครับไปดูกัน ครับโอเคนี้ผมตีเป็นทุ่นลอยในระดับน้ำปลามันก็จะโฉบฉวยนะฮะช่วงนี้เสียงก็จะเปิดอยู่ข้างล่างนี่นะฮะมีเสียงออกเห็นไหมฮะอันนี้คือตกหน้าดินนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะตั้งคันไว้แล้วดูว่าปลากินแบบไหน ถ่ายทุ่นลอยได้ไหมเห็นนั่นนี่คือการตีทุ่นลอยนะครับเมื่อปลากินทุ่นจะจมสายก็จะดึงไปนะครับเสียงรอกก็จะดังนะครับการตีเหยื่อสวายถ้าปลาเขี้ยวๆบางทีเขาก็ใช้สายเอ็นเป็นสายชิ่งหน้าอาจจะยาว 40-50 เซนหรือ 60-70 เซนได้นะฮะเป็นสายยาวเนี่ยทุ่นจมแล้วเห็นไหมฮะปลาลากแล้วเห็นไหมฮะนี่คือสายปลาลากเวลาเสียงดังนะฮะ นะครับแล้วก็สับปั๊บ ต่อนะฮะถ้า 4-5 รอบแล้วก็วัดเลยครับเนี่ย นี่คือการตกปลาแล้วก็ค่อยปิดเสียงนะครับนี่คือปลากินแล้วเห็นไหมฮะ กินไม่ยากฮะปลากินง่าย อัดสบายๆนะครับ แขนเป็นแขนสปอร์ตจับกระชับนะฮะเป็นอลูเห็นไหมฮะ เนี่ยจับกระชับมากอัดปลาสบายเนี่ยอัดปลาใหญ่ยังไม่รู้สึกว่าไม่หนักมากนะฮะ การอัดปลาใหญ่ก็จะไม่หนักมากคันดีนะฮะ action ดีนะครับเนี่ยดู action การโค้งนะฮะ power lift สูงนะฮะคันนี้ เนี่ย power lift สูงมาก นะฮะ สีสันสวยงามเห็นไหมฮะโดนแดดนี่วาวเลยเห็นไหมฮะ ครับ เนี่ยได้ไซส์เลยนะฮะเวลาตก เราต้องรู้ว่าระดับน้ำลึกแค่นี้ควรจะเล่นยังไง เนี่ยปลาดูฮะดูไซส์ เนี่ยได้ไซส์ปลาก็จะอยู่ประมาณ5 โลนะฮะ นี่คือปลาไซส์ แล้วเมื่อตกทุกครั้งเนี่ยตอนนี้ลายมันรูดเราก็อาจจะมาตั้งลายใหม่การอัดปลาเนี่ยลายอาจจะรูดได้เราก็ต้องมาตั้งลายใหม่เนี่ยมันเข้าไปตัวเดียวลายรูดเราก็อาจจะรูดลายมาตั้งใหม่นะครับไม่ใช่อยู่ดีปั้นเหยื่อตีลายเข้าไปอยู่ตั้ง 5-6 เมตรแล้วก็มาตีไม่ได้เราก็ตั้งลายใหม่ให้อยู่ประมาณขนาดนี้ นะครับอยู่ประมาณ1.20 เมตรโอเคเดี๋ยวไปเริ่มตีกันใหม่ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ WEEBASS CD เบอร์ 200 ที่วันนี้ผมนำมาตกสวายให้ดูนะครับ โอเค มันเป็นรอก 2 ระบบที่สามารถเล่นได้หลากหลาย เอามาตกหน้าดินได้ เพราะมีระบบเสียงนะครับ ตัวนี้มีระบบเสียง เปิดปิดเสียงได้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ มีระบบเสียง แล้วแขนก็ออกแบบมาเป็นสำหรับจิ๊กได้ด้วย เราสามารถเอาไปตกทะเลจิ๊กปลาข้างเรือได้ เท่านั้นยังไม่พอสำหรับตี scratch ก็ยังได้นะฮะตัวนี้ CD 200 แต่มีเบอร์100ด้วยนะครับ เบอร์100ก็เอาไปตกเหยื่อปลอม จะเอาไปนั่งตกปลาเก็ตก็ยังได้ เพราะมันสามารถตกหน้าดินได้ โอเคนะครับรอกตัวนี้เบอร์ 200 ผมจับคู่กับคัน Spider X นะครับ เป็นคัน 9 ฟุตตัวนี้นะครับ คันตัวนี้เราจะผลิตออกมาทั้ง bait ทั้ง spin นะฮะ ในปี 2023 เป็นคันที่เหมาะสำหรับตกหมายธรรมชาติ ตกตามเขื่อนหรือตกสวายแข่ง และถ้ายังไงสนใจก็ทักมาได้นะฮะ ทุกช่องทางของ Youlovefishing ได้เลยครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ